โอเคครับ มาดูตอนนี้นะครับ ก็จะเฉลยปากกาสีน้ำเงินต่อที่เฉลยตอนที่แล้วไม่แล้วนะครับ เราก็จะมาลุยกัน ก่อนที่จะลุยนะครับ ก็อย่าลืมทำสูตรคูณและเลขยกกำลังให้ครูด้วยเนาะ ขอให้ทุกคนชู้ๆนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้ หมดกำลังใจเด็ดขาดนะ ขอให้ทุกคนชู้ๆ <coughs> มาดูข้อนี้ครับ ถ้าเป็นครูครูจะทำด้านในก่อน ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำด้านนอกนะครับ เพราะว่ากำลังลบสี่เนี่ย มันก็เป็นการแจกเข้าไปเฉยนะ ทำด้านใน นะ มาตีความหมายด้านในครับ สองกำลัง a บวก b หมายความว่า สองกำลัง a คูณกับ สองกำลัง b ครับ คูณด้วย แปดกำลัง สอง b หมายความว่า สองกำลัง สาม ครับ คือ แปด คูณกับ สอง b แจกเข้าไปครับ กลายเป็น สองกำลัง หก b ครับ สองกำลังลบ a หมายเอ้ย สี่กำลังลบ a หมายความว่า สี่ คือ สองกำลัง สอง คูณกับลบ a แจกเข้าไปก็กลายเป็น สองกำลังลบ สอง a ครับ ส่วนด้านล่างครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือ สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หก สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือ สองกำลัง เจ็ด ด้านล่างก็เป็น สองกำลัง เจ็ด b ครับ คูณกับ สองกำลังลบ a ครับ เพราะว่าไอ้ a มันข้างล่างเป็นบวกย้ายขึ้นมากลายเป็นลบเนาะ ทีนี้ครับจัดการกันซะ สองกำลัง a เจอ สองกำลังลบ a เหลือ สองกำลัง a เจอ สองกำลังลบ สอง a เหลือลบ a ลบ a กับลบ a ตัดกันเหลือหนึ่ง สองกำลัง b เจอกับ สองกำลัง หก b กลายเป็น สองกำลัง เจ็ด b สองกำลัง เจ็ด b ส่วนด้วย สองกำลัง เจ็ด b ครับ ตัดกันเหลือเลขหนึ่ง ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งกำลังลบสี่ อะไรก็ช่าง หนึ่งยกกำลังอะไรก็ช่างนะครับ ในโลกนี้มีค่าเป็นหนึ่งเสมอตอบเลย เห็นไหม คือทริคนี้นะครับ เด็กครูจะต้องทำโจทย์ประมาณสักสิบข้อ ถึงจะได้รู้ว่าถ้ามาแนวนี้มันถึงจะออกมาในลักษณะของ สุดท้ายผลลัพธ์ที่ง่ายๆฮะ นี่แหละลูกแนวแพทหนึ่งก็ มันเป็นพื้นฐานประมาณนี้ลูกคือทำมาเยอะๆแยะๆสุดท้ายแม่งตอบหนึ่งไอ้เหี้ย เหนื่อยชิบหายสุดท้ายตอบหนึ่งนะลูกประมาณนี้ นะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆอย่าเพิ่งต่อแต่นะครับ ไปเฉลยข้อต่อไป อ่ะข้อต่อไปครับ ข้อใดคือผลลัพธ์ของตัวนี้เนาะ โอ้ไงอันนี้สามกำลังสามมีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ด สี่กำลังสองมีค่าสิบหกลบห้ากำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งตัวนี้ก็จะรวมกันได้เป็นสี่สิบสามลบหนึ่งเหลือสี่สิบสอง ข้อต่อไปก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับผม ตอนนี้ครับสองกำลังสาม n หมายความว่าสองกำลังสาม n คูณกับสองกำลังหนึ่ง บวกด้วยสองกำลังสาม n ถูกไหมครับ เพราะแปดคือสองกำลังสามนะครับคูณ n ด้านนอกก็แจกไปให้มันคูณ ส่วนด้วยด้านล่างคือสองกำลัง สาม n ครับ คูณกับสองกำลังลบหนึ่ง ข้อนี้นะครับ เด็กๆลูกจะต้องดึงตัวร่วมออกมาถูกไหม เพราะว่ามีเครื่องหมายบวกคั่นกลางนะครับ ตัวที่ดึงตัวร่วมคือสองกำลังสาม n มีทั้งหน้ามีทั้งหลังมีทั้งล่างเลย มีทุกที่เลย ดึงมาไว้ครับ ก็จะดึงออกไป ดึงออกไปนะครับ ดึงออกไป ด้านบนก็จะเหลืออยู่ที่ ด้านหน้าเหลือเลขสอง ด้านหลังเหลือเลขหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเหลืออยู่ที่ สองกำลังลบหนึ่ง สองกำลัง สาม n ตัดกับสองกำลัง สาม n ที่อยู่ด้านล่างด้วยนะ ตัดกันเลยตัดตัดชับๆนะครับ ข้างบนก็จะเหลือสามส่วนด้วย สองกำลังลบหนึ่งหรือมีค่าเท่ากับสองแบบนี้นะครับ หรือเด็กๆก็ทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าเด็กกลัวกลัวผิด แบบนี้ครับ เปลี่ยนหารกลายเป็นคูณครับ ก็คือ กับเศษเป็นส่วนอ่ะเด็กๆทำอย่างนี้ก่อนก็ได้ แน่ นี่นะครับ เพราะสองอยู่ด้านบนหนึ่งลงไปด้านล่างนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบที่หกนั่นเองตอบข้อหนึ่ง ต่อไปครับ n มันเป็นเลขอะไรก็ช่างในโลกนี้นะครับ n เป็นเลขอะไรก็ช่างในโลกนี้ ค่าของข้อนี้ตรงกับข้อใดหูหูหูบางคนจะจบแบบนี้โหร้องอ้าเขาจานไม่ไหวแล้วยากชิบหาย ไม่ได้ยากครับ ดูให้ดีครับ ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดี ดูให้ดีนะครับ อืมข้อนี้ครับ เอาไว้กำลัง n ไว้เป็นหนึ่งส่วน n ไว้ด้านนอกนะ ด้านบนคือยี่สิบครับ ด้านล่างก็คือ สองกำลัง สอง n คูณกับสองกำลังสอง บวกด้วย สองกำลัง สอง n คูณกับสองกำลังสี่ นะครับ ทีนี้ดึงดึงดึงกำลัง สอง n ออกมาด้านนอกเนาะ เพราะว่ามีทั้งหน้าและหลัง ส่วนด้านบนไม่มีไม่ต้องดึงนะครับ ดึงไว้ข้างล่าง ก็ดึงออกมาไว้ด้านนอกครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้อย่าตื่นเต้นนะครับ อย่ารีบแจกกำลังเข้าไป กำลังเอาไว้แจกสุดท้ายก็ได้อะให้คอนเซ็ปต์ไปกำลังเอาไว้แจกสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็นสองกำลัง สอง n นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นยี่สิบถูกไหม ด้านล่างก็จะเป็นสองกำลังสองกลายมีค่าเป็นสี่ สองกำลังสี่มีค่าเป็นสิบหกว้าวว้าวว้าว ยี่สิบส่วนด้วยสองกำลังสอง n คูณยี่สิบอยู่ด้านล่าง ยี่สิบกับยี่สิบตัดกันนะครับ ทีนี้เด็กๆสังเกตเนาะ อ่านะครับครูจะแจกเข้าไปแล้วนะ ข้างบนก็เหลือหนึ่งส่วนข้างล่างเหลือสองกำลัง n แจกเข้าไปคือหนึ่งส่วน n ครับ แจกเข้าไปนะ แจกเข้าบน แจกเข้าล่าง อะไรยกกำลังหนึ่งยกกำลังอะไรก็มีค่าเป็นหนึ่งข้างล่างก็กลายเป็น คูณกับหนึ่งส่วน n นะครับ ทีนี้ เด็กๆลองจินตนาการครับ แจกเข้าไปเนาะ n กับ n ตัดกันครับ เหลือหนึ่งส่วนสองกำลังสองนะครับ หรือมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ นั่นเองนะ ข้อนี้ก็ตอบไปที่หนึ่งส่วนสี่ อืม เห็นไหมไม่ได้ยากอะไรนะครับ ดังนั้นเรื่องของการดึงตัวร่วมเด็กๆจะต้องมีความสามารถพิเศษนะครับ ในการดึงตัวร่วม ถ้าไผบ่มีหรือถ้าไผบ่มีความรู้นะครับ เละยันม.ปลาย กูบอกอย่างนี้เลยนะ จากการข้อนี้ต่อครับ ลบสี่กำลังสองครับ มีค่าเป็นสิบหกนะลูก สิบหกคูณกับสองกำลัง n สิบหกมีค่าเท่ากับสองกำลังสี่นะครับผมเขียนอย่างนี้เลย บวกด้วยนะครับสองกำลัง n คูณกับสอง กำลังหนึ่งนะครับ หารด้วยสามกำลังสองคูณกับสองกำลัง n ทีนี้สองกำลัง n มีทั้งบนและล่างนะครับ เด็กๆก็สามารถดึงตัวร่วมมาได้หมดเลย นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สองกำลัง n นะครับ อันนี้สองกำลังสี่มีค่าเป็นสิบหกส่วนด้านล่างคือสองเฉยๆ ด้านล่างก็คือสองกำลัง n ด้านในก็คือ สามกำลังสองคือมีค่าเป็นเก้านะคุณไม่น่าแปลงเลยครับอ่ะทีนี้ตัดตัดครับข้างบนลงกันได้สิบแปดด้านล่างลงกันได้เก้าตัดตัด เหลือเลขสองครับข้อนี้ก็ตอบสองเฉยๆนะครับ คือพยายามที่จะไม่ต้องใช้สูตรลัดนะจริงๆมันมีสูตรลัดแต่คุณไม่ใช้นะครับพยายามที่จะดึงตัวร่วมรู้สึกว่ามันมีภูมิฐานมันมีความรู้ที่เออคือมันหลอกกว่าครับอืมอะไรที่มันหลอกก็จัดการนะครับ เออถ้าโง่ๆอย่าเพิ่งไปทำนะครับทำแบบเก่งๆก่อนนะให้ไปแกล้งโง่ในห้องนะครับ มาดูครับข้อใดถูกต้อง a เป็นเลขอะไรก็ช่างในโลกนี้ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งอ่ะตอบข้อหนึ่งครับ ไม่ต้องอ่ะเห็นป่ะนี่มันมาหลอกอันนี้เป็นบทถือที่จะลูกนะครับมันผิดนะครับ อืมข้อนี้จริงๆมันจะมีสูตรนะครับลูกอันนี้สูตรก็คือ เป็นแปด แปด แปดลบหนึ่ง หนึ่ง สองคูณกับแปด แปด แปด บวกหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับอันนี้คือสูตรของมันนะ อืมอันนี้ค่อยเมื่อใช้สูตรเสร็จปุ๊บค่อยไปแยกตัวประกอบนะครับแล้วก็จะไม่รู้ว่ามันจะใช่ตัวนี้ไหม นะครับอ่ะคือครูบอกได้แค่นี้ข้อหนึ่งถูกก็ตอบข้อหนึ่งไปเลย นะครับอ่ะขอเฉลยอีก ข้อโอ้ยไม่ขอเฉลยดีกว่าขอจบที่เท่านี้ดีกว่านะครับตอนนี้ก็อาจจะไวไปเพราะบางคนเนี่ยก็จะฟังไม่ทันก็รีกลับไปดูนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับขอให้การบ้านกับ การบ้านการบ้านการเบือนการบ้านการเรือนนะครับอ่าสามสิบเจ็ดนะครับสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเฉลยในตอนหน้าเนาะไว้เจอกันในตอนหน้าว่าทำไปเผื่อเลยดีกว่านะครับทำให้หมดทำให้หมดทำเลยทำเลยทำเลยยิ่งทำเยอะยิ่งเก่งๆนะครับอ่าโอเคแล้วไว้เจอกันในตอนหน้าครับตอนสำหรับตอนนี้ครับบ๊ายบาย